สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานผลิตของ Area Perfect Home นะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินทัวร์โรงงานว่าโรงงานของเราผลิตให้ลูกค้าท่านไหนไว้แล้วบ้าง แล้วก็ออเดอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะพาดูนี่ด้านหลังผมบ้านตัวอย่างด้วย เดี๋ยวเราไปทัวร์โรงงานกันครับ ถ้ามาที่โรงงานผลิตของ Area Perfect Home นะครับ ลูกค้าจะได้ดูบ้านตัวอย่างหลักๆสองหลังนี่เลย เป็นบ้านดานิกาคอนโดที่เราขายดีมากๆเลย ก็จะมีไว้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มาให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านมิรันดาที่ขายดีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวการรีวิวบ้านทั้งสองหลังนี้จะพาเข้าไปดูภายในเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวแยกอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราทัวร์โรงงานก่อน อัปเดตงานให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ บ้านแต่ละหลังที่ลูกค้าสั่งนะครับ ก็จะใช้เวลาผลิตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัน ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาออเดอร์คิวต่างๆด้วยนะครับ หลังนี้นะครับเป็นลูกค้าอยู่ที่จังหวัดสกลนคร เป็นบ้านแบบใหม่ล่าสุดของทางเราเลย เป็นบ้าน แอล อันดา แต่ตอนนี้ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวหลังนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูว่ามันออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหน แบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่ ห้องโถงใหญ่เนี่ยจะสามารถแบ่งเป็นโซนนั่งเล่นดูทีวี แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวติดตั้งได้เลยครบชุดครบเซตเลยนะครับ หลังนี้ ในส่วนของถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะมีชุดระเบียงเพิ่มเติมด้วย ก็จะทำให้ตัวบ้านดูเต็มขึ้น แล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าดูรีวิวมาแล้วต้องการเดินทางมาดูบ้านตัวอย่างที่โรงงานผลิต แล้วก็คุยรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่โรงงานได้นะครับ แล้วก็ถ้าราคาโอเคนะครับ ลูกค้าตัดสินใจต้องการสั่งเนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับ เดินทางมาดูบ้านตัวอย่างที่โรงงานผลิต อันนี้เรามาดูใกล้ๆของบ้าน แอล อันดาหลังนี้นะครับ หลังนี้เนี่ยถ้าสังเกตก็คือผนังเนี่ยจะเป็นผนังโค้งที่เราเอาสังกะสีมาปิดเนี่ยคือมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ผนังเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นผนังปิดสมาร์ทบอร์ด เอส ซี จี อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ภายในก็จะเป็นฝ้าหลุมสองชั้น เดี๋ยวผมอยากรีวิวหลังนี้มากๆเลย อยากจะอัปเดตผลงานให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู เพราะว่าเราไม่ได้อัพคลิปนานมาก ไมค์ก็ไม่พร้อม เนื่องจากที่เราไม่ได้เตรียมตัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามตัดต่อออกมาให้ smooth มากที่สุดนะครับ ทุกคน นี่เลยบ้านหลังนี้จัดส่งที่สกลปลายทางอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ โครงสร้างของเราเป็นโครงสร้างเหล็กกาวไนท์ทั้งหลังเลย แล้วก็ขนาดของเหล็กเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งต่างๆนะครับ เล็กใหญ่ต่างกันไป หลังต่อไปนะครับ หลังด้านหลังของผมหลังนี้เป็นดานิกาคอนโดที่ขายดีแล้วก็ออกอยู่เรื่อยๆเลย ดานิกาคอนโดหลังนี้เนี่ยเป็นแบบหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ ที่ชื่อมาจากดานิกาคอนโดก็คือการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของคอนโดเลย ลูกค้าสามารถสั่งเคาน์เตอร์ครัวติดตั้งเพิ่มเติมได้ หรือให้ทางเราติดตั้งไปให้ก็ได้ ก็จะครบเซตเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จก็จะมีชุดระเบียง ติดตั้งเพิ่มเติมให้ทำให้ตัวบ้านดูเต็มขึ้นเดี๋ยวจะมีภาพ insert ขึ้นมาประกอบอยู่ทุกๆหลังนะครับการทำงานของทีมงานนะครับก็จะไปตามคิวไปตามออเดอร์ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าสมมติว่าบ้านของเราเนี่ยมีหน้าต่างอยู่ฝั่งนี้ต้องการเพิ่มเติมตรงไหนนะครับสามารถ เพิ่มเติมได้เพราะว่าของเราผลิตใหม่ทุกๆหลังเลยให้ลูกค้านะครับถัดมานะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นส่วนของโกดังเก็บสินค้าเก็บสต็อกนะครับก็จะเป็นพวกสมาร์ทบอร์ดต่างๆนะครับด้านด้านหน้าก็จะเป็นเหล็กต่างๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโครงชุดระเบียงที่เรา ทำไว้เพื่อรอจัดส่งลูกค้าอาจจะดูรกๆนิดนึงเหล็กสีสีดำที่ทางเราทาเนี่ยเป็นเป็นตัวสีกันสนิมนะครับ นี่เลยตรงไหนที่มีรอยเจียรอยขูดนะครับก็จะทากันสนิมเพิ่มเติมไปด้วย ตรงนั้นนะครับที่เห็นเป็น ตัว ซุ้มเล็กๆนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อไปของเราจะทำเป็นซุ้มร้านขายน้ำต่างๆนะครับก็จะมีโปรเจกต์เพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวรอชมนะครับถัดมาด้านหลังของผมที่กำลังเห็นทีมช่าง จัดของจัดอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังที่เสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดเตรียมสีต่างๆไว้เพื่อไปเก็บงานที่หน้างาน หลังจากที่ตัวบ้านพร้อมจัดส่งแล้วเนี่ย ก็จะใช้เวลาไปติดตั้งที่หน้างานอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันรวมการเตรียมฐานรากต่างๆนะครับตัวบ้านก็จะเสร็จสมบูรณ์ ลูกค้าก็พร้อมเข้าอยู่เลยสามารถต่อไฟต่อน้ำแล้วก็ติดตั้งแอร์เข้าอยู่ได้เลยนะครับตรงนี้ นี่หลังนี้ก็จะบ้านดานิกาคอนโดที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าขายดีมากๆเลยเซตนี้นะครับก็คือจะครบเลยนะครับมีแบบทั้ง หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นสามารถเพิ่มชุดเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆได้ติดตั้งตู้เย็นต่างๆได้นะครับไปติดตั้งเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศโอเคเลย บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านมิลันดาหลังนี้เนี่ยเป็นจะส่งที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่เลย ขั้นตอนการติดตั้งก็อยู่ในขั้นตอนการทำสีทาสีต่างๆนะครับติดตั้ง C Channel ก็ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับหลังนี้ นี่นะครับทุกคนในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะมีนี่เลยเป็น โกดังขนาดใหญ่เวลาฝนตกนะครับก็เราสามารถทำงานได้ ก็หน้าฝนไม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าลูกค้าออเดอร์มาแล้วจะติดปัญหาเรื่องสภาพอากาศไหมนะครับก็สามารถทำงานได้สะดวกตลอดเลย แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นทีมงานของเรากำลังจะขนของเข้าบ้านนะครับตัวบ้านนี้เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวลามิเนตต่างๆก็จะขนขึ้นรถเอ้ยขนขนขึ้นบ้านนะครับเพื่อที่จะไปติดตั้งที่หน้างาน สายไฟที่เห็นโผล่ออกมาต่างๆนะครับก็จะเป็นสายไฟของโคมไฟนะครับโคมไฟหน้าบ้านแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟต่างๆนี่เลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเดี๋ยวติดตั้งที่หน้างานผมก็จะถ่ายรีวิวมาให้เพื่อนทุกคนได้ดูเหมือนอีกเช่นเคยนะครับต่อมาอ่ะหลังหลังนี้ลืมไปหลังนี้เป็นจังหวัดปทุมนะครับของคุณอัลเบิร์ตนะครับจังหวัดปทุมพี่บัวแล้วก็เอาคุณอัลเบิร์ตนะครับ นี่ ตัวจุด จ้ำไฟของบ้านนะครับ ก็จะเป็นตัวปลั๊ก power ตรงนี้บ้านมิรันดาด้านหลังของผมขวามือนะครับ บ้านมิรันดาหลังนี้เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่เลยทุกๆจุดนะครับ อยากให้ดู detail นิดนึงทุกๆจุดเนี่ยเราเน้นในส่วนของรอยรอยต่อรอยจอยต่างๆนะครับ การรั่วซึมเนี่ยเราจะพยายามไม่ให้มีการรั่วซึมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งที่หน้างานเราจะมีรูปแบบให้ลูกเราจะมีการแจ้งลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าควรจะเช็คตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ การเช็คระบบสุขภัณฑ์น้ำไหลน้ำดีระบบไฟระบบน้ำต่างๆนะครับ นี่เลย อันนี้เนี่ยที่เห็นก็จะเป็น ซี เอ็น พี ยู นะครับ พี ยู ก็คือตัวอ่าคล้ายๆซิลิโคน แต่จะมีความเหนียวความหนืด แล้วก็ยืดหยุ่นได้สูงกว่า อายุการใช้งานได้เป็น สิบถึงยี่สิบ ปีเลย นี่นะครับรอยต่อต่างๆนะครับ ของเราก็ ซี เอ็น พี ยู ทั้งหมดเลย นี่ฮะก็เป็นรูปสภาพการทำงานแล้วก็โรงงานเล็กๆของ Area Perfect Home นะครับออเดอร์ที่ลูกค้าออเดอร์มาประมาณนี้เนี่ยก็ของเรายังไม่ได้ขึ้นครบทุกๆหลังนะครับ ก็พื้นที่มีประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าต้องการออเดอร์บ้านสั่งบ้าน เราก็จะแจ้ง ลูกค้าในการรอออเดอร์ต่างๆ ตัวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยใช้เวลาผลิตประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วันเท่านั้นเอง แต่เราต้องเผื่อเวลาในการรอคิวรอออเดอร์ต่างๆด้วยนะครับ ถัดมาหลังนี้ก็เป็นบ้านมิรันดาเหมือนกัน นี่ขายดีมากๆเลยมิรันดากับดานิกาคอนโดเนี่ย โอเค อ่าเดี๋ยวผมสรุปแจ้งกับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Area Perfect Home ทุกคนนะครับว่าถ้าสนใจบ้าน Area Perfect Home นะครับรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมพาทัวร์โรงงานอาจจะไม่ได้เจาะเข้าไปในรูปแบบของการรีวิวบ้านเป็นหลักนะครับ แต่ก็จะมาแจ้งในรูปแบบของการสั่งผลิตบ้าน แล้วก็โรงงานผลิตของเรามีจริงไหมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยน่าเชื่อถือไหมนะครับ อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูลูกค้าของเราประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะอยู่ที่ภาคกลางนะครับปทุมธานีนนทบุรี หรือสมุทรปราการสมุทรสาครเราจะส่งได้หมดเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นจะส่งฟรี ห้าร้อย กิโลแรก เราครอบคลุมพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกนะครับ ถ้าระยะทางไม่ไม่ไม่เกินจากที่เราตั้งโปรโมชั่นไว้มากเท่าไหร่ เราก็จะจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นจะจะส่งฟรี ห้าร้อย กิโลแรก แล้วก็แถมแอร์ จาก เก้าพัน บี ที ยู ทุกคนเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นแอร์ของ ที ซี แอล หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หากลูกค้าดูรีวิวบ้านแล้วสนใจบ้านหลังไหน แล้วก็ต้องการสั่งนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า ติดต่อเบอร์ผมโดยตรงได้เลยนะครับ ก็ราคาต่างๆนะครับ สรุป ราคาลูกค้าต้องการตัวบ้าน ต้องการชุดระเบียง ต้องการให้เตรียมฐานรากให้ด้วยนะครับ ก็เราก็จะสรุปรวมราคาเลยตามงบประมาณที่เราแจ้งไปตอนตอนแรกนะครับ ไม่มีบานปลายแน่นอนในกรณีที่เราคุยรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวบ้านครบชุดครบเซตแบบนี้ราคาเท่านี้ ถ้าลูกค้าต้องการส่วนลด คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เรามีส่วนลดพิเศษให้กับเฉพาะลูกค้าที่สั่งบ้านของเราทุกๆคนนะครับนอกจากของแถมการจัดส่งแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษด้วยเฉพาะลูกค้าท่านนั้นๆด้วยนะครับ บ้านทุกๆหลังนะครับมีเจ้าของแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนของเราผลิตตามออเดอร์ทุกๆหลัง โอเคเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะพาไปรีวิวบ้านตัวอย่างทั้งสองหลังดานิกาคอนโดกับมิรันดาว่าตัวบ้านนี้เนี่ยช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็วัสดุเป็นยังไงบ้างต้องการสอบถามส่วนไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยหรือต้องการให้ทางเราทำรายการส่วนอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์แจ้งมาหน่อยอยากจะเจอกับทุกคนทุกๆเดือนทุกๆอ่าไม่ใช่ทุกเดือนไม่ใช่ทุกเดือนนะครับทุกๆสัปดาห์เลยอยากจะมีสักสัปดาห์ละสอง อี พี เลยแต่เราไม่รู้จะถ่ายอะไรเพราะว่า งานของเรามันเป็นงานที่ เราเน้นทำให้ลูกค้าจริงไม่มีสปอนเซอร์สักคลิปนะครับเราเน้นทำให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับขอบคุณครับ
Ooh, ooh. Whether a man or woman, want it or you got it.